啊，头看到，几块？
你家里几了？
里面你不要这样，不要镜头。
สวัสดีครับ นี่ผมเตรียมก้าพันมาหลายก้าพันครับ ครับ อันนี้ เป็น ก้าพันอะโวคาโดครับ ยอดนะครับ ยอดของบุตร นะครับ ยอดของบูท ยอดของเฮดนะครับพันเฮดนะครับ แล้วก็มี พันธุ์พื้นเมืองครับลูกใหญ่ๆครับ นี่ไม่จะเป็นของเฮด
啊？
เป็นพันธุ์บูทเจ็ด
呃，到我了。
ครับ เดี๋ยวพาไปดูที่เสียบยอดแล้วนะครับ เสียบยอดแล้ว ประมาณ เจ็ดแปดต้นครับนี่นะครับ เสียบยอดเสร็จเมื่อกี้ครับนี่ครับ อันนี้เป็น ต้นนี้พื้นเมืองครับลูกใหญ่ประมาณลูกละโลครับ เจ็ดแปดขีดโลนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ นี่นะครับนี่เสียบยอดไปแล้วครับ อันนี้ให้สามยอดเลยครับ นี่นะครับ สองต้นแล้วนะครับ นี่นะครับอีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้จะ ลูกใหญ่นะครับ นี่นะครับ นี่น่าจะเป็น พื้นเมืองลูกใหญ่นะครับเสียบไป หรือว่า เฮดครับอันนี้เฮดยอดเฮดนะครับ นี่นะครับ ไม่รู้จะติดลูกเปล่านะครับ ต้นที่สามนะครับผ่านไป นี่ครับต้นที่สี่ครับ นี่นะครับ นี่ก็แยกยอดเฮดครับ สามยอดนะครับนี่ นะครับตัดทิ้งเลยนะครับ อันนี้ก็อันนี้อีกต้นนึงครับอันนี้ก็เป็นเฮดครับ เฮดเสียบยอด เสียบยอดเฮดนะครับนี่ครับ นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตรงนู้นอีกต้นครับ ต้นนี้ยางนะครับ ยอดหมดซะก่อน นะครับต้นนี้ยาง ต้นนี้ไม่ค่อยสวยครับ นะครับนี่ต้นนี้นะครับ ใบใหญ่ว่าจะดูลูกมันก่อนนะครับอันนี้ก็สามสี่ปีได้ครับ มาครับต้นนี้ ต้นนี้เป็น น่าจะเฮดนะครับยอดเหลือนะครับอันนี้ลองเอามาเสียบดูนะครับ นี่นะครับ ต้นที่เท่าไหร่จำไม่ได้นะครับตรงนู้นอีกต้นนึงนะครับตรงนู้นตรงนู้นเป็นบูทเจ็ดนะครับ สาม หนึ่ง สอง สามแฮทสาม สี่ห้า สี่ห้าหก หกต้นเจ็ดต้นนะครับ นี่ครับรวมต้นนี้นะครับ นี่บูทเจ็ดนะครับเจ็ดต้น บูทเจ็ดเจ็ดต้น โอเคครับ เดี๋ยวจะพาไปดูกล้วย กล้วยแกะไหม ไป ไปดูกล้วย นี่นะครับ กล้วย จ๊ะเอ๋ นี่ครับกล้วย ยังไม่แก่ดี อ้วนยัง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 นี่ครับ ยังนะครับเหลี่ยมอยู่นะครับ นี่นะครับส่วนกล้วยยาวไปถึงนู้นเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ยาวถึงนู้นนะครับตรงกลางก็เป็นแปจีนะครับนี่ครับ ต้นแปจีครับ นี่ครับ ใครไม่เคยเห็นต้นแปจีนะประมาณนี้นี่ครับใบมัน นี่ครับ นี่ครับ นู่นครับนี่ยาวนี่ครับ ยาวถึงนู่นเลยครับตรงกลางจะเป็นต้นแปจีสองแถว ยาวไปนู่นเลยนะครับ ทุเรียนครับไม่โตครับโตยากทุเรียนนี่ครับทุเรียน นี่ก็ทุเรียน นู่นนะครับ นี่ครับ นี่ครับที่ปลูกข้าวโพดนี่ไว้นี่คือต้นแปจีครับ เอาไว้ให้ต้นแปจี ขึ้นนะครับเขาไม่เหยียบล้มนะครับนี่ครับต้นแปจีก็จะขึ้นครับ ขึ้นที่ต้นข้าวโพดนี่ครับ เอาไปปลูกข้าวโพดก่อนนะครับแล้วก็ ปลูกแปจีทีหลังเก็บข้าวโพดเสร็จแปจีก็ขึ้นพอดี นะครับ นู่นนะครับจะให้แปจี ขึ้นข้าวโพดนี่นะครับ ตรงนี้ไม่ขึ้นเลยนะครับเนี่ย ยาวถึงนู่นนะครับ กล้วยนะครับต้นกล้วย นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกแถวนะครับ หกแถว นี่ครับ กล้วยน้ำว้าทั้งหมดเลยนะครับขยายมาจากตรงนู้นนะครับ นี่นะครับ เดินไปก็ ระวัง เหยียบแปจีครับ เดินไปก็ต้องดูนะครับ นี่ครับ สุดตรงนี้ครับนี่ครับ นี่เป็นรั้วครับ รั้ว ตรงนู้นครับตรงนู้นเป็นสะพานสองตรงเสาไฟนะครับนู้นครับ มีท่าทรายข้างในครับนี่สะพานสองตรงนู้นเสาไฟนู้นนะครับ ครับ ที่มีทั้งหมดสิบเอ็ดไร่ครับ ของลุงนะครับผม ตอนบุกเบิกก็มาบุกเบิกกับลุงครับผม เมื่อสามสี่ปีที่แล้ว สร้างลงสร้างรั้วนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ยังไม่ได้ปลูกอันนี้ปลูกเพิ่งปีเดียวปีกว่าๆกล้วยนี่นะครับ มา ไปดูสระครับ พาไปดูสระ โอ้ นี่ครับ สระ ลึกนะครับตรงนี้ สี่ห้าเมตรก็มีน่าจะมี ปลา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  ปลาครับปลา ปลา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  โอ้ เอ๊ะมีปลาอยู่ในกระชังด้วย เรือพาย ไปนั่งเรืออะไรมา นะครับตรงนู้นครับสระ ประมาณห้าสิบตารางวา นะครับ เนี่ยเคยเอาปลามาปล่อยนะครับ น้ำมันท่วมนะครับก็เลยปีนี้สองปีแล้วไม่ปล่อยนะครับ นี่ครับปลูกข้าวนะน้ำมันท่วมนะครับ น้ำเมยมันหนุนขึ้นมานะครับแล้วก็ น้ำทางนู้นนะครับ ก็ไหลลงมาลงเมยนะครับ ก็ตรงนี้ก็เลยท่วมนะครับ นะครับ นี้ ปลูกข้าวนะครับผม ครับปลูกข้าว งูนะครับ ตรงนี้ต่ำที่สุดนะครับ ตรงฝั่งนู้นก็ปลูกกล้วยปลูกอะโวคาโด นะครับปลูกถั่วครับ ข้าวโพดนะครับฝั่งนู้นแบ่งครึ่งนะครับแบ่งโซนปลูกนะครับ เสาร์อาทิตย์นะเสาร์อาทิตย์มา จุดนี้นะครับสบายใจอากาศเย็นสบาย นี่ครับ หายใจสบายครับ อากาศดีนะครับพักผ่อนหย่อนใจ จุดนี้ตรงนี้นะครับเคยมาตั้งเต็นท์แคมป์นอนกันหนึ่งคืนนะครับ กับแม่โอน้องเอ๋ยนะครับ เดี๋ยวปีนี้เราก็จะ ถ้ามีโอกาสก็อาจจะมา ตั้งแคมป์อีกนะครับ เห็นงูครับท่านเห็นงูครับ นะครับงูครับงูงู งูอะไรไม่รู้หัวแดงๆครับไปตรงนู้นนะเห็นงูเอง เดี๋ยวเดี๋ยวไปใกล้ใกล้ใกล้ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ มันหยุดอยู่ตรงนั้นนะครับกลัวคน เห็นไหมครับ คอแดงๆนะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับไปครับไปครับ มันเอาเกียดไปแล้ว นะครับนี่ครับ ไปครับไปครับนี่ครับปล่อยเข้าไปนะครับ วิถีชีวิตนะครับ ช่วงนี้งูจะเยอะครับต้องระวังระวัง ครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ คอแดงๆนะครับเดี๋ยว ไม่รู้งูอะไร กำลังกินอึ่งนะครับไม่รบกวนแล้วนะครับ ปล่อยมาดีกว่านะครับ ไปครับไปดูหมูครับ ดูหมูกัน จากสวนกล้วยนะครับสวนกล้วยข้างหลังครับ สวนมะม่วงครับ นี่มะม่วง เสียบตักม่วง ไปหายอดมะม่วงมาเสียบกัน เขียววงเขียวเหวยเนาะเขียวเหวยอะไรเขียวเหวย เขียวอะลูกใหญ่ๆอะไรยังไงนี่ครับมะม่วง ทั้งแถวนู่นเลยครับมะม่วง นี่ครับ นี่ก็ ระบบน้ำเขาทำระบบน้ำไว้ นี่ครับ ตรงนี้หน้าฝน แต่น้ำมันจะตรงนู้นนะครับ หน้าฝนใช้น้ำ นี่นะครับ ตวงน้ำไว้ ไปไปดูหมู อุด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  อุดอุด อุ้ยตกใจหมดเลย นี่ครับหมูครับ สายพันธุ์จะเป็นหมูป่านะครับ นี่เนาะ ให้ดูชัดๆให้ดูชัดๆ นี่ครับ สี่ตัว อันเลี้ยงได้ประมาณ สองเดือนมั้งประมาณนี้ครับ หมูดำ อันนี้สามเดือน ห้าตัว กินได้ละกะ เห็นหน่อยได้ละกะหกเดือน เกิดได้ละกะง่ายเร็วเนาะ ดีครับ ครับแค่นี้ก่อนครับผม พบกันใหม่ คลิปวิดีโอหน้า ฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้าชอบกดไลค์นะครับผมสวัสดีครับ